นี่
ตึกรูดเด้
อู้น้ำสานบ้านก็เจ้าคือกวงใช่วะเนาะ
มันแบ่งเป็นซองไง
มันแบ่งออกเป็นสองแง่งามงามอู้งามมาก
โดดไปแหละ
ฮะ
อยากโดดโดด
นั่นแหละ
แต่ตื้นไงอย่าแต่ตื้นไง
แม่นตื้นๆหนึ่งอุ้ยแม่มาซ้อนคือสิได้เว้ย
เฮ้ย
เนาะ
ลันโคกับคาเฟ่เนาะ
มันมีสองแง่ทุกคนแง่นี้กับแง่หันหันสิข้ามไปแง่หันต้องข้ามแง่นี้ก่อนแต่ว่าเฮาบ่ข้ามไปอาจจะอยู่มองนี้
สบายดีทุกคน มื้อนี้มาพบกับน้องอูกับน้องตุ๊กอีกแล้ว มื้อนี้เฮาสิพาทุกคนไปนอกสถานที่คือพาทุกคนไปลิ้นบ้านท่าเหือ เป็นบ้านที่แบบว่า อ่า น้ำสานหั้นน่ะมันสิไปไหลบรรจบใส่น้ำงื่มแล้วก็สิเป็นบ่อนน้ำงื่มที่เป็นอ่างสุดของน้ำงื่มอ่างน้ำงื่มหั้นน่ะ เดี๋ยวอู้สิพาทุกคนไปเบิ่งแล้วก็สิพาทุกคนเบิ่งบรรยากาศ อ่า แต่ละบ้านที่ก่อนเราจะไปฮอด ส่วนหลาย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของเมืองล้องซานนี้จะเป็นชนเผ่าม้งหมดเนาะ แล้วบ้านที่เราจะไปนี้ส่วนหลายจะเป็นแบบว่าเขตชนเผ่าม้งหมด ห่างจาก อ่า บ้านอู่ประมาณ แปด กิโลเมตร หรือว่าเกือบฮอดสิบพู้นแหละ แปดเก้าสิบพู้นแหละ แล้วเราสิพาทุกคนไปเบิ่งว่ามันเป็นแนวใด ตอนนั้นอู้เคยพาอ้ายแม่ไปเที่ยวหนึ่งแล้ว เที่ยวนี้สิพาทุกคนย้อนคืนอดีตไปเบิ่งอีกว่ามันจะยังคือแบบคือเก่าบ่หรือว่ามันแตกต่างจาก อ่า แต่เก่าแนวใดนะคะ ไปเบิ่งกันเลย นี่ทุกคนอู้คำน้องตุ๊กมาฮอดแล้ว นี่ อันนี้เป็นน้ำสารทุกคน อันนี้เป็นน้ำสารที่มันจะไปไหลเชื่อมต่อใส่กับอ่างน้ำงืม แต่ว่าโตอ่าอ่างน้ำงืมมันจะอยู่ทางทางฝั่งพูน อันนี้เป็นน้ำสารแบบมันเป็นทางค้างน้ำสารสิ งามขนาด
ภาษาท่าเหือ
น้ำสารท่าเหือเพราะมันไหลผ่านอันบ้านท่าเหือ อันนี้ก็สิเป็นธงหญ้า อันนี้ก็สิเป็นธงหญ้าธงอันเดียวกันแหละ งัวเขาเจ้าก็จะเอางัวควายมาเลี้ยงอู้สวยงามมาก นี่ประมาณนี้ นี่ก็สิเป็นน้องตุ๊ก <laughs> เฮามานำกันสองคนอุ้ยฮ้อนเว้ยเฮาสิไปซอกบ่อนหลบภัยแล้วไปซอกซื้อขนมกินก่อน นี่ใส่ทุกคนเบิ่งเดี๋ยวใส่ทุกคนเบิ่งบรรยากาศ นี่เป็นน้ำสารที่แบบว่า น้ำสารนะมันจะเป็นแบบว่าอันน้ำห้วยหลายๆสายไหลมาโฮมกันแล้ว ทีนี้มันไหลผ่านแต่ดอนตัวเมืองมาแล้วมันไหลผ่านบ้านอู้บ้านผู้ใดบ้านอันกระเจ้ามาแล้วมันก็ผ่านมาบ้านบ้านนี้บ้านท่าเฮือมันเป็นบ่อนสุดอยู่บ้านท่าเฮือนี่แล้วมันก็สิไหลไปสู่อ่างน้ำงืมมันก็สิเป็นไหลไปแนวนี้ นี่ก็เป็นงัวควายค่ะ กระเจ้า อันนี้ก็เป็นเดินหญ้าเป็นธงเพียง
ไล่มันไปพุ่น ไปพูดเนาะ
พูนกว้างๆทุกคนฝากพูนนะมันเป็นหมู่มันมีสิมีหมู่บ้านอีกแห่งหนึ่งเขาจะเอิ้นว่าหมู่บ้านดอนโฮม แบบ หมู่บ้านตัวนั้นหั้นหากมีไฟฟ้าประมาณสิบปีนี่แหละ แต่ก่อนหั้นบ่มีไฟฟ้าบ่มีหยังเลย แต่ก่อนหั้นนะหากมีไฟฟ้าใช้ บ้านนี้คือกันบ้านท่าเฮือนี่คือกัน นี่ทุกคนเบิ่ง อาจสิลมแรงไงเด้อนี่เด้อ อันนี้ก็สิเป็นภู เป็นผา งาม น้องตุ๊กเคยมาจักเทื่อละ
ออมด้วย มาสองเทื่อ
มาสองเทื่อละ มาสองเทื่อละลักมา
เออเทื่อเทื่อเทื่อทีแรกมันลักมา
เทื่อที่แรกมันลักมาเทื่อนี้มันมานำเอื้อยแม่นบ่เออแต่ก่อนท่านอยากมาลิ้นเด้แม่บ่ให้มาแม่นบ่
อ่า ขี่รถถีบมาอีกอะ
งามขี่รถถีบมา แต่ก่อนขี่รถถีบมาแล้วทุกคนคิดเบิ่งและ
ขี่รถถีบไปโรงเรียนนี่
ขี่รถถีบไปโรงเรียนแล้วขี่รถถีบมานี่ งาม ประมาณนี้
เดี๋ยวไปเฮ็ดตัวงัว
เลี้ยวไปเห็นแต่ตัวงัว
ตัวควาย
ตัวควาย เห็นแต่ตัวควายกินหญ้า เต็มเลย
คือเขาเอ็ดไฮใช่นะ
อืมเขาเจ้าเฮ็ดไร่เฮ็ดนา อันนี้หันถ้าว่าเป็นยามดอนดอนเดินกว้างๆสินะถ้าว่าเป็นยามอ่าฝนหั้นน่ะน้ำจะท่วมหมดเลยเด้อทุกคน แถวนี้ก็น้ำจะแบบเป็นน้ำเป็นแบบเป็นน้ำหมดเลยนะแถวนี้นะแถวนี้จะเป็นน้ำหมดเลย
แถวกลางน้ำท่วมขึ้นไปเลย
เออ น้ำท่วมหมดเลยเป็นน้ำเห็นแต่น้ำหมดเลย จะแบบเป็นน้ำนี่แหล่งใหญ่ๆแหละ นี่ ไปเราไปเบิ่งบ่อนอื่นกันบัดนี้นะ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนเบิ่ง ว้าว
ไทยฮูกกับ
สวยทุกคนน้องโอพาทุกคนมาบ่อนใหม่แล้วเมื่อกี้นี่เราไปสุดพูนแล้วเราขี่ขึ้นมานี่แล้วเราสิมานั่งลิ้นอยู่นี่แล้วเราซื้อเราซื้อน้ำน้ำมะพร้าวมานั่งกิน <laughs> อูกับอีตุกสินั่งกินชมบรรยากาศงามงามทุกคนเดี๋ยวอูจะพาทุกคนไปเบิ่งพาทุกคนไปเบิ่งเด้ออุ๊ฟตู้ไปปะตุ๊ก
ไปไป
ไปไปอู้อันนี้มีอันนี้เป็นน่าจะเป็นสวนกับเจ้ามั้งมีเขาเจ้าเลี้ยงแบเลี้ยงอันเดอหลายขนาดอึบอึบอึบนี่
ดูดิ
อู้น้ำสารบ้านเขาเจ้าคือกวงใช่วะเนาะ
มันแบ่งเป็นสองแง่
มันแบ่งออกเป็นสองแง่งามงามอู้งามมาก
ลูกเป็น
ฮะ
อยากเงิน
นั่นแหละ
แต่ตื้นไงอ่ะแต่ตื้นไง
แม่นตื้นๆหนึ่งอุ้ยแม่มาซ้อนคือสิได้เว้ย
เออ
เนาะ
ลันโคกับคักเลย
มันมีสองแง่ทุกคนแง่นี้กับแง่หันหันสิข้ามไปแง่หันต้องข้ามแง่นี้ก่อนแต่ว่าเราบ่ข้ามไปอาจจะอยู่มองนี้งาม งามหลายหลายเป็นน้ำสายลักเป็นน้ำที่แบบว่าทุกคนใช้ดื่มใช้กินใช้อาบมันอย่างไรแหละนี่อู้งาม เด็กน้อยอาบน้ำอยู่พูนก็สิมี อันนั้นก็สิเป็นคนมากินป่าเห็นรถป่ะอันนั้นเป็นรถเฮาแล้วก็สิมีตูบมีเถียง งามนะแม่เนาะ
อืมอันนั้นเขาปลูกกันหนูวะ
ใส่
นี่
สวนกับเจ้าอะนะสวนกับเจ้าเฮ็ดนี่โอ้งามขนาดมองนี่นะแต่ว่าดอนสุดน้ำงืมมันอู้บ่ได้ไปทุกคน เพราะว่ามัน มันน้ำแห้งแล้วก็มีคนไปหลายๆแล้วอู้เราบ่อยากไปถ่ายเขาเจ้าเพราะว่าย้านเขาเจ้าอั่นเว้าให้ก็เลยว่าบ่ถ่าย งาม ไปตุกเขาไปนั่งกินนะนั่นอยู่พุ่นกับน้องตุ๊กก็มานั่งชมบรรยากาศทุกคน แล้วก็มีงัวหนึ่งโตที่มาร่วมเฟรมกับพวกเรา Hello Hello What your name My name is งัวอ๋อ
เออไม่
okay Where are you from <laughs> เฮ้ยมามาเฮ้ย
เฮ้ย
ทุกคนไล่มันกับบ่ไปสิอยู่กับบ่ <laughs> ตุก มันจะอยู่นี่นะเมา มันจะเข้าเฟรมนำกัน
ทำหอยหมดเต็ม ทำหอยหมดเต็ม
ตัวเบิ่งหน้าเอาไป
อะไรแอนเซลคนนี้พูดเด้อเนาะสิ พี่บาเขาจะว่าพี่บา
นี่เราก็มาเบิ่งบรรยากาศ อู้กับตุกนั่งเบิ่งบรรยากาศนี่ งาม มื้อหน้ามานั่งกินป่าอยู่นี่ ซื้อป่าแล้วก็มาปิ้งกินอยู่นี่ <laughs> บ่ได้มาหาได้เพราะว่าบ่ฮู้หา
เลยมาห้าเด้
นี่ งาม อู้กับตุกก็สิพากันนั่งกินโต๊ะดื่มด่ำบรรยากาศ แล้วก็ประมาณจักหน่อยก็สิกลับ เพราะว่ามันร้อนอยู่นี่ แต่ก็เย็นอยู่ อยู่โดนบ่ได้ นี่ งาม
บ้าบ้านทางอยู่พุ่นเนาะค่ะเนาะ
ฮะ
ตกฝนเมฝนพุ่นเด้
สิเด้อ
พูน ใส่
อู้ เออ บ้านเราอยู่พุ่นบ้านเรา งาม
มองมีมีก็ได้เออมันมีแต่อยู่บ้านเฮา
งามขนาดทุกคน อันนี้มันเป็นน้ำสาร น้ำสารที่แบบว่า อันมันไหลมาจากกายบ้านอู้มาแล้วก็กายอีกบ้านหนึ่งมาแล้วมันมาตกอยู่บ้านนี้ แล้วมันมาฮอดนี้แล้วมันคือว่ากว้างกว้างแหละ
มันค่ะน้ำสารเฮาแคบเด้
เออน้ำสารบ้านอู้มันแคบ แต่ว่ามาเจอน้ำสารนั่นที่แบบมันมาไหลมาฮอดนี้นะกว้างกว้าง น้ำสารนี่ก็เป็นสายหลักของ เป็นแม่น้ำสายหลักของเมืองล้องซาน แบบทุกอันประชาชนก็ใช้ดื่มใช้กินใช้อาบอิหยังก็แม่นน้ำอันนี้แหละ แบบถ้าผู้ใดอยู่เลียบแคมแม่น้ำหั้นนะ คืออู้ยังคือบ้านอู้นี่ก็อันคือบ้านตุกที่อยู่ในหั้นก็เป็นอยู่เลียบแคมแม่น้ำก็จะใช้น้ำแบบน้ำสารนั้น แต่ว่าอู้หั้นอยู่นอกจะได้ใช้น้ำอ่าน้ำก๊อกหรือว่าน้ำอันที่เอามาแต่แต่เทิงภูก็ใช้น้ำบ่คือกัน งามทุกคน อู้อยากให้ทุกคนมาลิ้นเด้ มาลิ้นเมืองลองซาน แบบอากาศมันกะสดชื่น แล้วก็มีบ่อนลิ้นหลายอยู่ คันว่าเรามีรถไปหั้นนะ แบบว่ามีรถใหญ่อิหยังไปหั้นนะ เพราะว่าทางมันค่อนข้างว่ายากยากหน่อยหนึ่งหั้นนะ เวลาถ้าว่าเราสิไปแบบว่าทางไกลๆหั้นนะ ถ้าเป็นบ่อนม่อๆมันก็ก็ได้อยู่ ก็ขี่รถจักรไปได้อยู่ มีแบบบ่อนลิ้นหลายแต่ว่าเราเข้าบ่ถึงมันซื่อๆหั้นนะ ขนาดอู้เป็นคนแบบว่า เป็นคนแบบลองซานแท้ๆยังว่าไปบ่ทั่วทุกหมู่บ้านหั้นนะ อยู่แต่บ้านตัวเองแล้วก็อ้อมกลับไปกลับมาตุกเนาะ
อืม
ยังไม่ไปอีก <laughs> ยังไม่ไปอีก
ถ้าเฮาเมื่อเด้ถ้าเฮาเมื่อ
เออมันท้าเราเมื่อ ลูกเพิ่น เออท้า
อ้อมาเจเนาะ
เจ๊อมูเจมูเจแปลว่าเมือเฮือน ภาษาลาวสูงแปลว่าเมืออ่ามูเจภาษาลาวสูง ไปแปลภาษาลาวแปลว่าเมือเฮือน เราก็สินั่งอยู่นี่แหละ โอ้งามเว้ยตุกเย็นดี
อืมแล้วใครโฮม
ไถงบร้อนโพด
สิบสิบ
<laughs>
น้ำเงื้อมเป็นยังไงน้ำเงื้อมเป็นน้ำที่เหนือ
หืมน้ำงืมน้ำงืมก็เป็นอ่างน้ำงืมเอ้ยเอาอันมองน้ำอันตัวแปะเฮือนอันไอ้ใจอะนะฮันเด้เฮือนเข้าพอนะฮันเด้แม่นเลยน้ำอ่างน้ำงืมมาไล่มา
โอ้
มาไม่ไปบันนี้งัวตัวนี้ <laughs> ทุกคนเฮานั่งมาประมาณชั่วโมงหนึ่งแหละเฮานั่งอยู่ในนี้นะเฮานั่งอยู่นี่ประมาณชั่วโมงหนึ่งของกินที่เฮาซื้อมากินก็หมดแล้ว
โดนละได้เนาะ
<laughs> เหลือแต่ขนมถุงเดียวเฮานั่งกินจนสิหมดแล้วก็น้องตุก อันนี้เราสิได้พากันกลับก่อนเพราะว่า
บ่มีกันบ่มีอันทุบซบฮุบป้าก็ก็ต้องกลับ
บ่มีอันกินแล้วเฮาก็สิกลับบ่ได้ของกินเฮาหมดละ <laughs> งามทุกคนอยากให้ทุกคนได้มาเล่น งามงามอีหลีงามแท้งามว่างามแต๊ๆนี่เป็น the first time ของน้องอูเลยเป็นครั้งแรกของน้องอูที่ได้มาบ่อนนี้มาน้ำซานบ่อนนี้ แต่ว่าน้ำซานบ้านน้องอูไปหลายเทื่อแล้ว อันนี้เป็นน้ำซานบ้านอื่นนะนะที่เราบ่เคยมาแบบ มันเป็นบ่อนที่แบบเป็นจุดพีคเป็นบ่อนงามๆเลยค่ะนะเป็นครั้งแรกของน้องอูเลยที่ได้มา อยากมาหลายมื้อแล้ว แต่ว่าบ่ว่าง น้องตุ๊กบ่ว่างบ่มีคู่มาก็เลยว่าบ่ได้มามื้อนี้น้องตุ๊กว่างเลยก็เลยมา วันนี้มาแล้วกินของกินหมดแล้วก็สิหนีอะไรบัดนี้ <laughs> บ่มีอันให้กินแล้วเราก็ได้พากันหนีว่า โอ้ลมพัด ลมพัดหน้าพัดตาแท้เอาว่าให้น้องอูกับลูกน้องอูกับน้องตุ๊กก็ที่ลาทุกคนไปก่อนฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องอูเด้อเพื่อให้น้องอูเฮ็ดคลิปต่อๆๆไปบ๊ายบาย